เชิญสดับพระวจนะของพระเจ้า จากลูกาบทที่ 9 ข้อที่ 28 ถึงข้อ 36 ภายหลังพระองค์ได้ตรัสคำเหล่านั้นประมาณ 8 วัน พระองค์จึงทรงพาเปโตร ยอห์นและยากอบขึ้นไปบนภูเขาเพื่ออธิษฐาน เมื่อพระองค์กำลังอธิษฐานอยู่ วรรณพระพักตร์ของพระองค์ก็เปลี่ยนไป และฉลองพระองค์ก็ขาวเป็นมันระยับดูเถิดมีสองคนสนทนาอยู่กับพระองค์ คือโมเสสและเอลียา ผู้มาปรากฏด้วยศักดิ์ศรีและกล่าวถึงการจากไปของพระองค์ซึ่งจะสำเร็จในกรุงเยรูซาเล็ม ฝ่ายเปโตรกับคนที่อยู่ด้วยนั้นก็ง่วงเหงาหาวนอน แต่เมื่อเขาตาสว่างขึ้นแล้วเขาก็ได้เห็นพระสิริของพระองค์ และเห็นทั้งสองคนนั้นที่ยืนอยู่กับพระองค์ เมื่อสองคนนั้นกำลังลาจากพระองค์เปโตรจึงทูลพระองค์พระเยซูว่า พระอาจารย์เจ้าข้าซึ่งเราอยู่ที่นี่ก็ดีให้พวกข้าพระองค์ทำเพิงสามหลังสำหรับพระองค์หลังหนึ่งสำหรับโมเสสหลังหนึ่งสำหรับเอลียาหลังหนึ่ง เปโตรไม่รู้สึกตัวว่าได้พูดอะไร เมื่อเขากำลังพูดคำเหล่านี้มีเมฆมาคลุมเขาไว้และเมื่อเขาอยู่ในเมฆนั้นเขาก็กลัว มีพระสุรเสียงออกจากเมฆนั้นว่าผู้นี้เป็นบุตรของเราเป็นผู้ถูกเลือกสรรไว้จงเชื่อฟังท่านเถิด เมื่อพระสุรเสียงนั้นสงบลงแล้วพระเยซูทรงสถิตอยู่องค์เดียว เขาทั้งสามก็นิ่งอยู่ และในการครั้งนั้นเขามิได้บอกเหตุการณ์ซึ่งเขาได้เห็นแก่ผู้ใด นี่คือพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเราในเช้าวันนี้ เพลงนมัสการบทที่104พระคริสต์ทรงรัศมีเต็มฟ้า และพี่นมัสการ
เชิญนั่งครับ ในปัจจุบันมีคำศัพท์ที่นิยมใช้กันนะครับทั้งในข่าวหรือว่าทั่วไปคือคำว่าหิวแสง หิวแสง มีการอธิบายในอินเทอร์เน็ตว่าคำว่าหิวแสงหมายความว่าการอยากเป็นจุดสนใจมากเกินไป และแสดงออกในทางที่ไม่ดีเป็นส่วนใหญ่ อย่างไรก็ตามการอยากเป็นจุดสนใจนั้นเป็นธรรมชาติของมนุษย์ซึ่งไม่ได้แปลว่าจะต้องแสดงออกในด้านที่ไม่ดีเสมอไป ก่อนอื่นเราต้องมองเรื่องการอยากเป็นจุดสนใจเป็นเรื่องกลางๆก่อนอันนี้คือเป็นคำอธิบายหนึ่งจากอินเทอร์เน็ตนะครับ และจากพระกิตติคุณลูกาบทที่ 9 ข้อที่ 28 ถึง 36 เป็นเรื่องการจำแลงพระกายของพระเยซูคริสต์ซึ่งพระองค์เต็มไปด้วยพระสิริ และพระสิรินั้นไม่ได้มาจากความพยายามที่พระองค์แสวงหาด้วยตัวพระองค์เองแต่พระสิรินั้นออกมาจากภายในพระองค์สำแดงให้แก่สาวกและรวมถึงเราทั้งหลาย ในเช้าวันนี้เราจะมาค้นหาน้ำพระทัยของพระเจ้าผ่านเหตุการณ์การจำแลงพระกายของพระเยซูคริสต์ด้วยกันให้เราสงบใจอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าในเวลานี้ขอทรงโปรดเมตตาประทานความเข้าใจจากพระวจนะของพระองค์สู่ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาชำระริมฝีปากความคิดและชีวิตของผู้รับใช้ของพระองค์ เพื่อทุกอย่างที่จะกล่าวมานั้นจะมาจากน้ำพระทัยของพระองค์และเกิดผลในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายขอฝากมอบเวลาต่อไปให้อยู่ในการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ในเหตุการณ์การจำแลงพระกายของพระเยซูคริสต์นั้นนะครับปรากฏอยู่ในพระกิตติคุณสัมพันธ์ทั้ง3เล่มคือมัทธิว มาระโกและรวมถึงลูกาซึ่งเราจะนำมาใช้เป็นแกนหลักที่จะศึกษาร่วมกัน ลูกาได้เริ่มต้นเหตุการณ์ว่าภายหลังพระองค์ได้ตรัสคำเหล่านั้นประมาณ8วัน ภายหลังพระองค์ได้ตรัสคำเหล่านั้นประมาณ8วันในข้อที่28คำเหล่านั้นคืออะไร คำเหล่านั้นคืออะไร คำเหล่านั้นคือการกล่าวถึงมรณกรรมหรือการตายของพระองค์ซึ่งในช่วงหลังๆพระเยซูคริสต์ก็มักทรงกล่าวเรื่องนี้ ในเหตุการณ์นั้นสาวกที่พระองค์ทรงนำไปบนภูเขาด้วยนั่นก็คือเปโตรยอห์นและยากอบซึ่งน่าจะเป็นกลุ่มสาวกวงในที่สนิทสนมกับพระเยซูมากพอสมควร สิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นก็คือว่าในขณะที่พระเยซูคริสต์ทรงอธิษฐานบนภูเขานั้นพระพักตร์และฉลองพระองค์ก็เปี่ยมไปด้วยพระสิริ ผู้บันทึกลูกาอธิบายว่า ขาวมันระยับ ขาวมันระยับและมีโมเสสกับเอลียามาปรากฏกับพระองค์ ทำไมต้องเป็นโมเสสและทำไมต้องเป็นเอลียาเหตุผลนี้ครับเป็นการเชื่อมโยงจากพระ พันธสัญญาใหม่สู่พันธสัญญาเดิมในมาลาคีบทที่4ข้อ4ถึงข้อ5บันทึกเอาไว้ว่าจงจดจำธรรมบัญญัติของโมเสสผู้รับใช้ของเราทั้งกฎเกณฑ์และกฎหมายซึ่งเราได้บัญชาเขาไว้ที่ภูเขา โฮเรบ สำหรับอิสราเอลทั้งสิ้น ดูเถิดเราจะส่งเอลียาผู้เผยพระวจนะมายังเจ้าก่อนวันแห่งพระเจ้าคือวันที่ใหญ่ยิ่งและน่าสะพรึงกลัวมาถึง พระเยซูคริสต์โมเสสและเอลียามาปรากฏด้วยกัน โมเสสเป็นสัญลักษณ์ของธรรมบัญญัติและเอลียาก็เป็นตัวแทนของผู้เผยพระวจนะซึ่งหลายครั้งในพระคัมภีร์ก็อ้างถึงว่ายอห์นผู้ให้รับบัพติศมานั้นก็เปรียบเสมือนเอลียาซึ่งมาก่อนหรือมาเปิดทางให้กับองค์พระเยซูคริสต์ ในการปรากฏของทั้ง3คนหรือ3ท่านนั้นก็มีการพูดถึงมรณกรรมของพระเยซูคริสต์ซึ่งจะเกิดขึ้นในกรุงเยรูซาเล็ม จากลูกาบทที่ 9 ข้อ 28 ถึง 36 เราสามารถนำเนื้อหาทั้งหมดนะครับมาวางไว้ในโครงสร้างวรรณกรรมของฮิบรูได้ 3 ส่วนด้วยกันนะครับ 3 ส่วนนี้มีใจความสำคัญอยู่ที่ B A นะครับเป็นเรื่องของการเปิดเผยมรณกรรมของพระเยซูคริสต์โดยพระองค์ทรงสนทนากับโมเสสและเอลียา เป็นส่วนของ A ต่อมาในส่วนของ B เป็นการตอบสนองของสาวกซึ่งเล็งไปที่เปโตร และ A slash ซึ่งมีความหมายใกล้เคียงกับ A ก็คือการเปิดเผยของพระบิดาซึ่งในภายหลังก็มีพระสุรเสียงของพระบิดาส่งลงมาจากฟ้าสวรรค์ จากเรื่องราวที่ลูกาได้บันทึกกับการวิเคราะห์เรื่องราวตามลักษณะวรรณกรรมของฮิบรูมีประเด็นที่น่าสนใจอยู่ทั้งหมด3ประเด็นด้วยกันครับ3ประเด็น ประเด็นแรกความหมายแท้ของพระเมสสิยา ความหมายแท้ของพระเมสสิยาบรรดาสาวกได้ใช้ชีวิตกับพระเยซูมากว่า3ปี พวกเขาทั้งได้ยินได้เห็นได้สัมผัสการอัศจรรย์คำสั่งสอนของพระเยซูมากมาย ก่อนการจำแลงพระกายของพระเยซูคริสต์ในครั้งนี้สาวกของพระองค์ส่วนใหญ่มั่นใจและแน่ใจว่าพระเยซูคริสต์องค์นี้แหละ คือพระเมสสิยา แต่จากวรรณกรรมในส่วน A และ A slash นั้นพระเมสสิยาไม่ได้มาเพื่ออำนาจฝ่ายโลกหรือการเมือง ถ้าเราไปดูนะครับสาวก12คนในพระเยซูมีอยู่คนหนึ่งชื่อซีโมนเหมือนกันแต่มีนามสกุลสร้อยว่าเป็นซีโมนพรรคชาตินิยม ซีโมนพรรคชาตินิยมซึ่งก็อาจจะเดาได้ว่าสาวกที่ชื่อซีโมนพรรคชาตินิยมคนนี้ก็เป็นคนที่ค่อนข้างสนใจเรื่องของการเมือง และเขาอาจจะติดตามพระเยซูคริสต์โดยมีวัตถุประสงค์บางอย่าง ว่าต้องการที่พระองค์จะได้มามีอำนาจทางการเมืองโค่นล้มอำนาจของจักรวรรดิโรมันก็เป็นไปได้แต่พี่น้องทั้งหลายครับพระเยซูคริสต์ไม่ได้มาเพื่อสิ่งเหล่านี้แต่พระองค์มาเพื่อตาย พระเยซูคริสต์พระเมสสิยาองค์นี้มาเพื่อตายหรือสละพระชนชีพของพระองค์ จากวรรณกรรมในส่วน A slash การที่พระบิดาทรงตรัสว่าท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเราผู้ที่เราได้เลือกสรร ในข้อที่ 35ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเราผู้ที่เราเลือกสรร สิ่งนี้เล็งถึงความสมบูรณ์แห่งการเป็นผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์ ในอิสยาห์บทที่ 42 ข้อ 1 บอกว่าจงดูผู้รับใช้ของเราผู้ซึ่งเราเชิดชูผู้เลือกสรรของเราผู้ซึ่งใจเราปีติยินดีเราได้เอาวิญญาณของเราสวมท่านไว้แล้วท่านจะส่งความยุติธรรมออกไปให้แก่บรรดาประชาชาตินี่คือความหมายที่แท้จริงของพระเมสสิยาเป็นผู้รับใช้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรเป็นผู้ส่งความยุติธรรมออกไปแก่บรรดาประชาชาติ ประเด็นที่2ครับ การตอบสนองของผู้เชื่อเป็นการส่วนตัว การตอบสนองของผู้เชื่อเป็นการส่วนตัวเมื่อเปโตรได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเขาตอบสนองต่อพระเยซูคริสต์ในข้อที่33ว่าพระอาจารย์เจ้าข้าซึ่งเราอยู่ที่นี่ก็ดี ให้พวกข้าพระองค์ทำเพิงสามหลังสำหรับพระองค์หลังหนึ่งสำหรับโมเสสหลังหนึ่งสำหรับเอลียาหลังหนึ่ง จากข้อความนี้นะครับถ้าเราไปดูในพระคัมภีร์ฉบับคาทอลิกได้แปลเพิ่มเติมให้ชัดเจนว่าพระอาจารย์เจ้าข้าที่นี่สบายน่าอยู่จริงๆ ที่นี่สบายน่าอยู่จริงๆหมายถึงภูเขาที่พระเยซูคริสต์ทรงจำแลงพระกาย และลูกาได้บันทึกต่อไปอีกว่าเปโตรที่เขาพูดเช่นนี้เขาไม่รู้สึกตัวว่าได้พูดอะไร เพิงที่เปโตรจะสร้างนั้นก็คล้ายๆหรือเล็งถึงพระพาครับเหมือนที่ตอนชาวฮิบรูได้วนเวียนอยู่ในถิ่นทุรกันดารกว่า40ปีเมื่อพวกเขาจะตั้งที่พักชั่วคราวก็จะตั้งพระพลาไว้ ประดิษฐานหีบพันธสัญญาของพระเจ้าไว้ตรงกลางซึ่งเป็นสัญลักษณ์แสดงว่าพระเจ้าทรงประทับท่ามกลางพวกเขา แต่ในคำพูดของเปโตรความคิดของเปโตรมีสิ่งที่ผิดพลาดอยู่2อย่างด้วยกันครับ 1. เขามุ่งที่จะสร้างสิ่งชั่วคราวมากกว่ามุ่งมองในเรื่องของความเป็นนิรันดร์กาล พระพาเป็นเรื่องเป็นสิ่งชั่วคราว จากพระพาต่อมาก็มีการสร้างพระวิหารจนถึงสมัยปัจจุบันนี้ไม่มีพระวิหารอีกแล้วครับเพราะเราทั้งหลายเป็นพระวิหารของพระเจ้าและเราก็ควรจะมุ่งมองที่แผ่นดินของพระเจ้าซึ่งเป็นสิ่งถาวรนิรันดร์มากกว่าสิ่งชั่วคราวอย่างพระพา อย่างที่สองครับเปโตรกำลังให้น้ำหนักพระเยซูคริสต์โมเสสและเอลียาเท่ากัน เขาจะสร้างเพิงสามหลังเท่าๆกันต่อมาในส่วนเอสแลตพระบิดาจึงตอบโต้เปโตรว่าท่านผู้นี้เป็นบุตรของเรา ท่านผู้นี้เป็นบุตรของเรา พระเจ้าต้องการสำแดงว่าพระเยซูคริสต์ไม่ได้เป็นแค่ผู้เผยพระวจนะไม่ได้เป็นแค่ผู้รับใช้ที่สำคัญเท่านั้นแต่พระเยซูคริสต์องค์นี้ทรงเป็นบุตรหรือพระบุตรของพระเจ้า พี่น้องทั้งหลายครับเพราะฉะนั้นในการดำเนินชีวิตของเรา เราต้องระมัดระวัง บางครั้งอย่าให้ความคิดของเรามาบดบังความคิดหรือน้ำพระทัยของพระเจ้า เราอาจจะมีแผนการมากมายในชีวิตของเราเราจะเรียนที่นี่เรียนคณะนี้เราจะทำงานกี่ปีวันพรุ่งนี้เราจะทำอะไรชีวิตของเราอะไรจะเป็นจุดเป้าหมายสูงสุดเราคิดได้ครับ แต่ความคิดหรือคำตอบที่แท้จริงนั้นต้องมาจากน้ำพระทัยของพระเจ้าเพราะเราทั้งหลายเป็นของพระองค์ สุภาษิตบทที่16ข้อ1บอกว่าแผนงานของดวงความคิดเป็นของมนุษย์แต่คำตอบของลิ้นมาจากพระเจ้า คำตอบทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรามาจากพระเจ้าเท่านั้นแต่เพียงพระองค์เดียว ให้เราคิดแบบที่พระเจ้าคิดทำตามน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเราไม่ได้คิดไปเองเหมือนกับเปโตรที่จะพยายามสร้างเพิงสามหลังและอยู่ตรงนั้นไม่ให้พระเยซูคริสต์ได้ทำภารกิจที่สำคัญของพระองค์ ประเด็นที่3ประเด็นสุดท้ายครับการตอบสนองของคริสตจักร คริสตจักรตอบสนองอย่างไรต่อการจำแลงพระกายของพระเยซูคริสต์ เป้าหมายหนึ่งของคริสตจักรและเรามักจะกล่าวถึงประเด็นนี้คือคริสตจักรต้องสำแดงสง่าราศีหรือพระเกียรติสิริของพระเจ้า อย่างที่กล่าวไว้ในคำนำนะครับพระสิริในที่นี้ไม่ได้มาจากความหิวแสง หรือการสร้างเองจากน้ำมือของมนุษย์ แต่พระสิริของพระเจ้านั้นต้องมาจากภายใน พระสิริจากคริสตจักรควรมาจากความดีงามมาจากความรักการให้อภัยและความยุติธรรมที่คริสตจักรจะสำแดงออกไปสู่สังคมภายนอก ขออภัยครับ ในมิติของอนุชนนะครับที่ผมย้ำตลอดว่าเวลาเราออกไปอบรมอนุชนก็จะมีมิติอยู่4อย่างด้วยกันอันแรกคือธรรมชีวิต spirituality อันที่2มิตรภาพ fellowship อันที่3ฉันทภาระ stewardship และอันที่4สำคัญครับคือ outreach เผื่อแผ่ไพศาลสัญลักษณ์ของ outreach ครับเป็นสัญลักษณ์ของประตูโบสถ์ที่เปิดออกคริสตจักรต้องไม่ปิดตัวอยู่เพียงแต่ในคริสตจักรคริสตจักรควรจะเปิดประตูออกสำแดงพระเกียรติสิริของพระเจ้าเหมือนที่พระเยซูคริสต์ทรงเต็มไปด้วยพระสิริของพระเจ้าเมื่อพระองค์ทรงจำแลงพระกาย เราควรเปิดประตูของคริสตจักรออกมากกว่าการจะสร้างแค่เพียงอาคารอย่างเดียวเหมือนที่เปโตรต้องการสร้างแค่เพิงสามหลังไว้สำหรับพระเยซูโมเสสและเอลียา พระเยซูคริสต์ทรงมาเพื่อสำแดงสิ่งเหล่านี้ ปัจจุบันคริสตจักรของเราสำแดงพระสิริของพระเยซูคริสต์สำแดงความดีงามความรักการให้อภัยและความยุติธรรมแก่ชุมชนและสังคมมากน้อยแค่ไหน พี่น้องทั้งหลายครับพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเมสสิยาแห่งการทนทุกข์ เปโตรได้ยอมรับความเป็นพระเยซูคริสต์ไว้ในมัทธิวบทที่16ข้อ16ว่าซีโมนเปโตรทูลตอบว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ จากการจำแลงพระกายของพระเยซูคริสต์ให้ทั้งชีวิตส่วนตัวของเราและคริสตจักรของเราทั้งหลายสะท้อนพระสิริของพระเยซูคริสต์ไปแก่คนทั้งปวงหรือไปสู่คนทั้งปวง จงส่องสว่างแก่คนทั้งปวงและสำแดงพระเกียรติสิริของพระเยซูคริสต์พระเมสสิยาแก่คนทั้งปวงด้วยเช่นเดียวกันให้เราสงบใจอธิษฐานด้วยกันครับ สาธุการข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่ได้สะท้อนให้ข้าพระองค์ทั้งหลายตระหนักอยู่เสมอว่าชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายคริสตจักรของข้าพระองค์ซึ่งเป็นชุมชนของผู้เชื่อควรจะสำแดงพระสิริของพระองค์ไปยังคนทั้งปวงที่ยังไม่รู้จักกับพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าระลึกถึงภารกิจของคริสตจักรของข้าพระองค์ทั้งหลายตลอดวันนี้ทั้งการประชุมสตรีการออกไปเยี่ยมเยียนการทำสิ่งต่างๆให้ได้รับการทรงนำที่มาจากพระองค์และยังมีอีกหลายภารกิจที่จะกระทำร่วมกันทั้งการจะเข้าสู่เทศกาลมหาพจน์เข้าสู่ธรรมการที่จะเตรียมตัวเฉลิมฉลองการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์การที่จะมีการประชุมวิสามัญของสัปปุรุษที่จะเลือกมัคคนายกและผู้ปกครองที่พระองค์ได้ทรงเลือกคนที่จะรับใช้พระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอให้ภารกิจทุกอย่างนั้นเป็นมาจากพระองค์เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าระลึกถึงบรรดาสมาชิกของข้าพระองค์ทั้งหลายที่ไม่สามารถมาร่วมนมัสการได้ทั้งผู้สูงอายุผู้เจ็บป่วยข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงเมตตาสัมผัสแตะต้องรักษาบุคคลเหล่านั้นที่จะรับการเสริมแรงเสริมกำลังที่มาจากพระองค์แม้ว่าร่างกายภายนอกจะทรุดโทรมไปตามกาลเวลาแต่จิตวิญญาณภายในจะเข้มแข็งเป็นวัยนกอินทรีอยู่เสมอ ข้าแต่พระเจ้าระลึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระบรมวงศานุวงศ์รวมถึงผู้นำประเทศทุกๆคนขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพระพรมาเหนือท่านเหล่านั้นให้ชีวิตการงานของท่านเหล่านั้นนำมาซึ่งความเสมอภาคความเท่าเทียมความชอบธรรมและความยุติธรรมเพื่อให้ประชากรไทยได้อยู่ดีกินดีภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารข้าแต่พระเจ้าโลกใบนี้มีเหตุการณ์หลายอย่างที่เกิดขึ้นทั้งความขัดแย้งปัญหาเศรษฐกิจภัยธรรมชาติต่างๆข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อและมั่นใจว่าในความชั่วร้ายเหล่านั้นที่เกิดขึ้นพระองค์ยังทรงอยู่เหนือสิ่งเหล่านั้นทรงปกครองทรงควบคุมและทรงมีคำตอบที่ดีอยู่เสมอในทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นข้าแต่พระเจ้าขอให้ทุกคริสตจักรที่ออกพระนามของพระองค์นั้นเป็นเกลือและแสงสว่างแม้จะอยู่ในช่วงที่มืดมนอยู่ในการกดขี่ข่มเหงแต่ขอให้คริสตจักรของพระองค์ยังคงรุดหน้าต่อไปในการทำพันธกิจของพระองค์สำแดงพระเกียรติสิริของพระองค์แก่ทุกคนบนโลกใบนี้จึงอธิษฐานฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
วันเวลาจะเปลี่ยนไป พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง มีความรักและเมตตาอยู่เสมอ ตัวเราอาจจะหวั่นไหว พระองค์ยังเหมือนเดิม เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ วันที่แดดจะแผดเผา ทรงเป็นเราร่มเย็น เป็นความหวังและทางรอดอยู่เสมอ เมื่อตะวันจะเหน็บหนาวพระองค์ยังรักเรา เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ